ให้พี่ขยับหน่อยก็ไม่ได้
พี่พีอยู่ไหน
มีอะไรครับพี่ถามว่าใช่เหรอ
เอ้ามีคนเอ้า แฮม
ครับมันก็ต้องใช่อยู่แล้วไหมครับ ใช่สิครับ
ใครฆ่าพี่พีแฮมเตือนแล้วเหรอเตือนแล้วเหรอเตือนแล้วนะเตือนแล้วนะฉันบอกว่าอย่าไปฆ่าพี่พี
อ้าว น้องโบนัสหลุดอ่ะ น้องโบนัสหลุด
ใครฆ่าพี่พี
เข้าไม่ได้ด้วย
แฮม ไปทุกคน skip โหวตจบ ใครฆ่าพี่พีนะเดี๋ยวเจอดีแน่
ใครโหวตอ่ะน้องเภากดผิดเหรอ
ใช่กดผิดค่ะพี่พีพอดี
พี่พาวพี่พาวต้องเลือกแบบนี้
ผมไปกดนิดหนึ่ง
พี่พาวต้องเลือกแบบนี้
อ้าวเภาน้องเฟิร์นไม่ใช่มิดแล้ว
เออเฟิร์น โหวตเผาอ่ะโอ้โหโหวต เผาโคตรเยอะอะ
สวัสดีเราเตอร์ครับ
Skip โหวตนะคะทุกคน
เราเตอร์มา
เรากดผิดเฉยๆ
เตอร์เข้ามาไหมเตอร์เล่นกับหนูป้าหลาน้องกันด้วย
เข้าดิ
มาพอเถอะ
เอ๊ะเมื่อกี้คุยกับแม่อยู่คิดถึงอาซี่ถ้าไม่มา
ไป
stream ต่อ
คิดถึงตอนผมได้ไหมครับ
เอ้าเมื่อกี้คุยกับแม่อยู่คิดถึงอาซี่ถ้าไม่มา stream ต่อ
ใช่
ขอโค้ดหน่อยไม่เจอโค้ดสีขาว
แม่กูตัดเกลือนี้
ตอนนี้กำลัง
โค้ด
ซ่า
จะไปเจอกับซ่อนแอบที่บอกว่าเนียนๆหน่อยนะคะทุกคนนี่เราเจอกับ
HOTUOFF
น้อง
ความซ่อนแอบ
ไม่เนียนเลย
โบนัส happy แล้วเหรอ
เนียน
ไม่เนียน
ได้ค่าพี่
ๆ
เลย
วันนี้
อาหาสีดำเป็น
ใครก็ได้ส่ง
กดไล
โอ้โหสีดำเป็นทุกคนสีดำเป็นนะคะทุกคนสีดำเป็นนะคะทุกคน
ค์ ใครขายมะม่วงอยู่ครับใครขายมะม่วง
วันนี้เราจะไม่ปิดในดิสนะคะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าปิดในดิสอีกเนี่ยคือเสียง
ไปแล้วนะคะตามคำที่หนูให้ไว้ในโลกยอนอเอียง
จะไม่มีนะคะ
ยอนอยาน
เอาไม่เจอโค้ดอ่ะพี่เอาไงดี
เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะได้ stream อีก
เดี๋ยวรอกันสิ
โอ้ย
ใช่แอบแล้วโอ้โหเจ๊
เอา
รอแป๊บหนึ่ง
สีน้ำเงินทุกคนโอ้โหสีน้ำเงินต่อหน้าต่อตาหนู ระวังให้ดีก็แล้วกันใครฆ่าพี่พีนะคนนั้นจะต้องเจอสิ่งนี้นะทุกคน เอา no no
มีผู้ใหญ่
อันนี้บ้านใครอันนี้บ้านใครบ้านเราเตอร์เหรอเตอร์
ลอยลง
มิ้นนายเป็นตัวสีเขียวเหรอ มีผู้ใหญ่จะฆ่าเด็ก
เราเจอเฮ้ย แกสุดท้ายละ ออกไปยูทูบ
แน่แน่
จะฆ่ามัน
มีผู้ใหญ่ฆ่าเด็ก
จะเป็น
พี่พาวหนูอยากรู้อะ
มีผู้ใหญ่จะฆ่าเด็ก
จีจีใครอ่ะ จีจีอยู่ไหน
YouTube กับไอเดียมัน ไม่เกี่ยวกันตรงไหน
พี่ไม่ได้ฆ่าพี่เข้าไปทักทายน้องโบนัสพี่จะบอกว่า
บอมันเวลาข้างมันก็จะเจอได้เนี่ยนั่นก็ยูทูบ
ถ้า
บ้านอ่ะ
อะไรนะถ้าน้องโบนัสทำตัวน่ารักมาเล่นบาร์บี้บ้านพี่ได้
เอ้า เฮ้ย
ไม่เชื่อ
เราเจอลูกตัวน้อยของพี่พีเฮ้ยพี่เราเจอลูกของพี่น่ะพี่พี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 เราเจอลูกของพี่พีน่ะพี่พีรู้ไหมรู้ไหมฉันเห็นเธอน่ะ
ไม่เชื่อเลย พี่เปิดกูนะ ขึ้นกูเลยนะบอกเมื่อกี้กูไม่นับแล้วโว้ย
พี เราเจอลูกของพี่พีอยู่นั่นน่ะไปเอาสิ
มันไม่ได้เป็นนานแล้วอ่ะอะไรนะเจอลูกพี่เหรอ
bye bye พี่พีฉันไม่เห็นเธอแล้ว
ไหนก็ได้เอาไม่ลง
เอฟอะไรนะน้องเฟิร์นจะเล่นธรรมดาเหรอ
ทุกคน วันนี้เราจะมารุมกระทืบโควิดกัน
แม่แหกตาดู
อะไร
หากเรียนเตียไหนป่ะ
รุมกระทืบโควิด
น้องเต้น
อะไรนะ
พรุ่งนี้วันเสาร์
รุมกระทืบโควิด
แหกตาดู
รุมกระทืบโควิดเนี่ยทุกคน
ใช้
ช่วงนี้มีแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโคโรนาที่กำลังจะเกิดในนี้ เพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่าน
ใครครับ XTG
ไป จัดการระดมโดยการกำจัดเจ้าโควิดนั้น อย่าให้พวกนั้นมาหาพวกเราอีกใช่แล้ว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 
เดี๋ยวเตะให้เดี๋ยวเตะให้ XTG คือ GTA เหรอไม่ใช่ GTA ต้องพูดเยอะ
นี่เป็นภาษาอังกฤษไม่จริง
ๆไม่จริง
โอ้อะไรเมื่อกี้
แฟนคลับ
ไม่จริง
ฉันใช้ภาษาไทยตลอด เพราะ
ฮะ
ฉันคือคนไทย แล้วคนไทยแปลว่าอิสระ ฉันไม่ยอม
ห้องเต็มเต็มสิให้เตอร์เล่นบ้างสลับบ้างสลับบ้างตกลง GTA คือ XTG เหรอ
ใช่
มาเลย
เอาเปลี่ยนชื่อไม่บอกก็งงดิเตะแม่งออกหมด
เตะแม่งเลย พร้อมไหมทุกคน พร้อมแล้วพร้อมแล้วเอาละไปกระทืบโควิดกัน
ถ้าบอกว่าเล่นหมาที่บ้านค่อยน่าสนใจ
โควิด พี่พีเราเจอโควิดแล้วพี่พีเจอก็ดีแล้วไปเร็ว
เอ้ยนายอย่าเอามาปล่อยโควิดกับฮอนดี้เหรอ
ทุกคนรู้
เอ้ยโฮดี้เป็นโควิดแล้วโอ้โหไม่เอาไม่เอาไม่เอาพี่พีไปหนูด้วย ชีวิตต้องมีอิสระเสรีพี่พี
โควิดแน่ๆเลยผมใส่แมสคนเดียวอยู่ในยานอวกาศ
พี่พีพี่พีไม่อยากเป็นโควิดพี่พีไม่เอา
ไม่เนียนแล้วนะเนี่ย
โอ้
ไม่เนียนเลยว่ะคิม
โควิดพี่โควิด
แฮม
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวไปโหลดแอปไทยชนะก่อนเอ้ยหมอชนะก่อน
ไปโหลดด้วยพี่พีไปโหลดด้วยโหลดด้วยพี่พีโหลดด้วย เขาบอกเลยว่าแอปดีมากเลยนะพี่พี
ใส่แมสกันนะดี
พี่ใส่แล้วเนี่ย
เฮ้ย
ใส่แว่นดำด้วยใส่หมวกด้วย
โควิดทำลายพี่ไปแล้ว
เห็นปากพี่ปะล่ะเห็นปากพี่ปะล่ะ
ถูกไหม เธอไม่อยากติดโควิดเหรอ ไม่เอาอ่ะผมกลัว ไปสิ ครับ ผมไม่อยากโดนอ่ะสวมหน้ากากด้วยสวมหน้ากากด้วยนะ
อ้าวฮอนดี้อ้าวโควิดแฟงแฟงหนีไป
คือเรากลัวโควิดนะพี่พี
ทำไมอะ
เราอยู่คนเดียวอ่ะ
แล้วโควิดคือใครอ่ะ
อยู่คนเดียวบ้านแม่
พี่พีเราไม่เอา
ฮอนเหรอ
บ้านแป๊วเลย
พี่พีเราไม่เอา เราไม่เอาพี่พีพี่พีหนูรอหนูด้วยหนูกลัวโควิด
ไม่เนียนเพราะอะไรครับ
พี่พีรอหนูด้วยหนูกลัวโควิด
เอากรุณาทำบุญลูกนิมิตกันด้วยนะครับ อะไรนะ
พี่พีเรากลัวโควิดอ่ะพี่พีไม่เอา
ก็กลัวก็บอกให้เขาปิดแล้วเขาไม่ปิดอ่ะใครเปิดอ่ะ เอาทำบุญทำบุญ
ทุกคนทำบุญทำบุญทุกคน
ลูกนิมิตฝังลูกนิมิตกันได้ทุกคนเข้ามาเข้ามา
วิญญาณก็อยากมีส่วนร่วมสูงมาก
บาท 5 บาท10 บาท
10 บาท5 บาท 10 บาทก็ได้
นี่ หนูทำ quest สุดท้ายเสร็จแล้วนะพี่พี
ผ่านแล้ว
เราไม่มีโควิดแล้วเอาละค่ะรอบนี้เป็น crewmate นะคะ
อ้าวมามามา
โอ้โห ตอนนี้ใครเป็น
โควิดมันทำให้
เคยฆ่าพี่เปล่าผมเคย
โอ้โห Mr.PP โอ้โห ทุกคนทุกคน เจอ Mr.PP เข้าใส่แล้วคือปัญหาไม่
ไม่รู้
อุปสรรค เราจะเหลือสัก15 ขีดนะคะ เพื่อทำการใส่แบตเตอรี่นะคะ เราจะกลับมาเล่นต่อให้เสร็จ
ฮอนดี้เปล่า
เราไม่ยอมโอ้โหโบนัสโอ้โบนัสไม่เป็นไรนะโบนัสไม่เป็น
ฮอนดี้ฮอนดี้
พวกเขา ล้อเล่นล้อเล่น
แฮสเอ้าเอ้า
ไม่
เอ๊ะ
ที่ผมไม่อยากเล่นเพราะว่า
เฮ้ยลืม
ชั่วคราวไว้ก่อน
ลืมโทษโทษโทษกดผิดกดผิด
ไม่บวชไม่มีออกเลย
พี่พี
กดผิด
เราไม่อยาก
ขอโทษเราขอโทษ
ขอโทษทำไมล่ะพี่พีฉันจะไม่ให้ใครมาแกนะพี่พีรู้ไหมฉันโกรธเธอแล้ว โกรธไปอีกนานแสนนาน
ได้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 เปิดแล้วล่ะใครก็ไม่รู้ว่าสีเงินอ่ะ น้องเฟิร์นเหรอ เสียงร้องโคตรหลง
พี่ค่ะแบบนี้พี่หนูไม่คุ้มนะ
น้องเฟิร์นน้องเฟิร์นร้องหลงมากเลย เธอเอาเครื่องไหมถ้าทางจะหายใจไม่ออก เดี๋ยวพี่ตาหน้าพี่เล่นปกติแล้ว
คอมพี่แหลกอีกแล้วพี่
แบ่งด้วยเผื่อพี่ด้วย
พี่คอมพี่แหลกอีกแล้ว
ถ้าไหนเราแต่นิดเลย
จะได้มาอ้วนแทนพี่
จะมาเข้ามาเข้ามาอู้
ไปไหนวะเนี่ยหายไปไหนหมดครับ
เราไม่เชื่อใจเลย
อุ้ยสวยพี่ฮอนสวยวันนั้น
พี่พีเป็นกับใคร
เป็นกับพี่ฮอน
โอ้โห เป็นกับพี่ฮอนซะด้วย โอ้โห
น้องเฟิร์นพายสับปะรดเลยทีเดียว เฮ้ยไม่เจอใครเลยอ่ะ
ผมเจอนะผมไล่ไปทาง มือมันช้ามือมันแข็ง
มือมันแข็งทำอะไรมากอ่ะ เบาๆหน่อยนะเผาๆหน่อยก็ดีเผาๆนิดนึง
เมื่อวานก็ทำเป็น3 คนนะแบงค์
เอาไงว่าไงเอ๊ะทุกคนเดี๋ยวจะเปิดเพลงอะไรให้ดูทุกคน เพลงนี้ถูกมาก
หน้าตัว
แฟรงค์ก็เอากับเขาด้วยเหรอแฟรงค์
ประตูแม่งน้องตื่นเลย
พี่พีหนูบอกเลยว่าเพลงนี้สนุกมาก เหมาะกับพี่พีมากเลย แล้วก็เหมาะกับหนูด้วย เพราะว่าหนูจะได้เก็บไปเป็นความฝันอันยิ่งใหญ่ที่พี่พีสร้างไว้
สีดำ
ว่าแล้วพี่พีเป็น เออเฮอเออเรอเออเรออารืออารือ
เมตร
ที่ไหน
มาธรรมดา
ท้อเขา ตาเลยกูเลย
พี่ได้ยินเสียงคนขายม่วงเดิมไหม
ไม่ได้ยินแล้วครับมันได้ยินแต่เบาๆไม่เป็นไร
สีม่วงที่ผมจะเลย
หนูไม่อยากคุยกับพี่ อะไรวะใครอ่ะน้องเนทเหรอเปิดไมค์ให้เปิดไมค์ให้ ทุกค
ตอนนี้เป็นรอบของ impostor นะคะ
โบนัสจ๋า เฮ้ยทำอะไรนะได้ยินไม่ถนัด ไม่รู้ดิเขาบอกมือแข็ง ปกติครับปกติ โบนัสจ๋าโบนัสจ๋า เราเป็นมิตรกันนะน้องโบนัสจ๋า
ไอ้ได้เอ้ยได้ไก่เขียวเข้าไปดีเลยไม่เพลงนี่หว่า
<laughs> น้องเนสยังอยู่ไหมน้องเนสอยู่ในเกมอยู่ปะทุกคนอยู่ไหม คิโมคิชิโมจิอะไรเนี่ยเอาอยู่นะเห็นเดินผ่านไป
พี่เดินตามหนูจะเดินตามพี่
น้องเนสพี่เปิดไมค์แล้วนะน้องเนส
หนูอยากเดินตามพี่ด้วยอ่ะ
มาไปแล้วไปเล่น Free Fire แล้วโอเคครับน้องโบนัส น้องโบนัสมาเล่นแต่ซ่อนแอบ อยากซ่อนแอบ
ไปแล้ว
เราคือนักเข้าประตู
ลืมไฟ
หน้าประตูด้วย
ขนาดเป็นวิญญาณยังเฝ้าอ่ะคิดดู
ได้
โอ้โห
แก๊งเฝ้าประตูอ่ะพวกนี้แก๊งเฝ้าประตู
ตรวจปะเนี่ยมีตรวจอะไรปะเนี่ยแล้ว
ออกไปเลยร้ายนี่
ตรวจ
เดี๋ยวเดินตัวกัน
ตรวจบัตรตรวจบัตร
อะไรครับ
ตรวจบัตร
อย่าลืมใช้หมอน
เฮ้ย
ทุกคนเห็นนะทุกคนเห็นนะ
ไม่
งอนพี่อยู่งอนพี่ทำไมเฮ้ยน้องแพรวน้องแพรวน้องแพรวมาชุดไหนเนี่ยคริสต์มาสอ่ะ <laughs> โมโหอะไรน้องเนสโมโหอะไร
พี่พีไปตามหนูหนูขอรอพี่ปีไปหาพี่พีด้วย
ทุกคนนะทุกคนจะไม่ได้เห็นหน้า ผมนะฮะผมคือ ผู้หญิงที่หน้าสวยๆนะฮะ
พี่พีรอหนูด้วยสิคะหนูอยากมาหาพี่พีบ้าง
ต่อให้พี่ตายนะคะ
เฮ้ย แบงค์ศพอยู่ข้างๆเราที่เราเดิน
อะไรคือเสียบรรยากาศ
เสียบรรยากาศความรักเลย
ไม่เสียหรอก ไม่เสียหรอกเขา
จำได้เราเห็นสองสีที่เดิน
โอเคโอเค ทุกคนทุกคนหนูว่า skip โหวตก่อนทุกคนไม่รู้ว่าใครเป็นฆาตกร
สีน้ำตาลกับสีเขียว
ไม่ร้อนเหรอน้องแพรวแพรวไม่ร้อนเหรอครับถือไฟทั้งวัน
ไม่ร้อนเหรอคะแพลวถือไฟทั้งวันเนี่ย
มันร้อนนี่ชิบหายเลยนะครับ ผมอยู่กัน
เออเขาบอกห้ามพูดคำหยาบนะรู้ไหม
ไม่ร้อน
ช่องนี้ห้ามพูดคำหยาบ
skip หรือให้โหวต
เขาเรียกว่าภาษาไทย
แล้วพี่ฮอน
เขาจะมาดิ เข้าใจ
ภาษาไตรภาษาไตรภาษาไตร
เพลงนี่ไหน
ไม่รู้
เพลง
สำเรือไอ้ยัง
คิดไปแล้วไม่รู้โอเค
สำเรือ
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคพี่สุพี่เอา อะไรวะ
เป็นเขาอินบรรยากาศ
พี่หนุ่งหนิงไม่เล่นแล้วครับทีง่วงพรุ่งนี้กลางวัน 11:30
ใครนั่งบทเราวะพี่ฮอนอีกแล้ว
เอาละทุกคนตอนนี้ skip โหวตนะคะทุกคน
หนุ่งหนิงสุมตี้จริงเหรอ
ไปเอา โทรศัพท์ก่อน
โควิดนะอย่ามาอยู่ใกล้เราโควิด
โควิด ผมเป็นวิญญาณ
โอ้มันเป็นพ่อร้ายของร้ายกลุ่มสีทั้งห้าน่ะมาวบกวนเนี่ย เอ้า พี่พี
ว่า ไงครับ
<laughs> พี่พีอยู่ไหนเราโดนขังประตู
ตรวจก่อน เข้าได้ครับ โควิดมาห้ามเข้าครับห้ามเข้าโควิด
โควิด
เข้าทางอื่นเท่านั้นครับ
โควิดนายเป็นปะเนี่ย นายเป็นเปล่า
ใส่แมสกันสองคนเลย
ไม่เราถามว่านายเป็นโควิดเปล่า ไม่ได้ถามว่านายเป็น impostor เปล่า สุ่มสิโดนแม่เล่นแม่ก็เงียบ
ติดตามด้วยนะครับ พี่พาวดูดิ
ไอ้แดงมันเป็นนักสู้
ไปดู เน่สวยจะตายเขาเรียกว่า
เดี๋ยวเป็นนักเลง
รูปครับ
ได้จ้า บุคคลน่าสงสาร ทุกคนคะ
กรุณาเป็นวิญญาณก่อนแล้วค่อยเข้ามากับคนโควิด
เอ้าใครปิดไฟอ่ะ
อยู่เฉยๆนะ
เออ
ผมอยู่กับโควิดกับสีแดง
ฮะ ไม่พี่อยากคุย
ไอ้อยู่กับแบงค์
พี่อยากคุยพี่เลยบ่นเฉยๆ พี่ พี่รู้สึกว่าทุกคนทำไมมันเดินกันไปเดินกันมา มีใครรู้ไหมมีใครรู้ไหม
โควิดทุกคนโควิดทุกคนโควิด
น่าจะเป็นใคร
คิดถึงผมหน้าหมาจัง
โหวตโควิดพี่ขอโหวตผิดเลย
โควิดเลยโหวตโควิดเลยทุกคน
อะไรอ่ะ
เราไม่อยากให้เอาโควิดไปทีมาปิด
ไม่พี่ว่าโควิดเป็นเพราะโควิดเดินตามพี่
มาติดกับชาวเมืองของเราได้หรอ
เหลืออะไรก็อยู่กับผม
อยู่กับใครโควิดอยู่กับพี่
มา ตาเดียวตาเดียวตาเดียว
อะไร อ้าวสามคนเตอร์จีจีเอางั้นฮอนดิอย่างงี้พี่ฮอนครับ พี่ฮอนเสียงอย่าอ่อยดิครับโอ้พี่ฮอนแล้วฮะ
โอ้ยจะลุกกิ๊ดกับมาดู
พี่ฮอนอย่าเสียงอ่อยดิครับพี่ฮอนโกหกเนียนๆหน่อยครับ แหมแค่ฟังเสียงก็รู้ว่าใช่ครับพี่ฮอนครับ
ไม่
ใช่ป่ะไม่ใช่เหรอว่า
หนูว่าไม่ใช่มั้งพี่พี
เอาเหรอ
ไม่ยายใจร้าย
ฝากด้วย ฝาก โยนโยนโยนนะ
เล่นได้
ครับ
อันนี้กันมาโอ้ทำไมนะ บักเลย จะบอกเลยนะ เออเหรอ
ครับ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
คุณใส่แมสกันทุกคนเลยผมผ่านไปได้ไหม
เฮ้ย
พี่รอหนูด้วยสิหนูตามพี่พีไป
เอามะม่วงครับมะม่วง มะม่วงครับโดนด่าแล้วครับมะม่วง
อ้าว
โอ้โห
มารอบนี้เป็น crewmate นะคะทุกคน
ไม่เคยเดิน วนวนแถวศพไม่รู้ทำยังไง
ไม่แล้วทำ
เรก เรก
ไมพี่ออนไม่เก๊กเสียงหน่อยอ่ะถามปุ๊บใช่ เลย
ยอด
มันไม่ปกติอะดิสำหรับผมอะ
ยอด
พี่พีรอหนูด้วยหนูอยากตามพี่พี
มามามาน้องเฟิร์นเอ้ยน้องเผามามามา
อยู่ไหนอะพี่
เอาแบบปืนโดยเฉพาะ
ผมว่าจะเล่นที่ไว้แต่ไม่มีคิว
ไปเครียดแล้วก็ไปท้องเหมือนอะไรก็ได้ที่เป็นสติดอก
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ก็เห็นเต็มตาเลยเห็นเต็มตาเลย
ผมบริสุทธิ์นะมาดู
พี่รอหนูด้วยหนูอยากตามพี่
ไหนไหนอ่ะไหนสแกนเหรอ
เอาไปยืนด้วยดิไปยืนด้วย
นี่ไง
สแกนซอส
โอ้ยยืนด้วยเหรอ อะไรนะ พี่ไม่มีสแกนอ่ะพี่ขึ้นได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้พี่สแกนได้หรอกพี่ต้องทำ quest สแกนต่อไป
ขึ้นคอมเลยขึ้นคอม
อ้าวเหรอ เออขี่คอได้ไหมแฟงขี่คอได้ไหม เดินห่างๆดิ
โอ้โหพี่ ทุกคนหนูรู้ว่ากลายเป็น
มีสอง
ทุกคนหนูรู้ว่าใครเป็นน่ะ
กับพี่พีเนี่ยแหละ
หนูรู้ว่าใครเป็นน่ะทุกคนแต่หนูแก้วโหวตทุกคน
พี่ไม่อยากใส่ร้ายน้องเผานะเออ
เอาพี่พี
พี่อะไม่ใส่ร้ายน้องเผาพี่บอกเลย
หนูว่าใครเป็นหนูว่าใครเป็นคนหนูว่าสีดำเป็น
พี่ พี่เห็นว่าเป็นน้องเผาพี่ก็เลยยอมนะอ่ะ
หนูว่า สีดำ
เออ
ทุกคนช่วยกันสีดำทุกคน
มันก็เป็น
พี่กด skip ให้แล้วกันนะ
สกีสีดำสีดำ ฉันไม่โหวตให้พี่พีหรอกว่าฉันไม่ได้โหวตเลยฉันนึกว่าจะว่าสีดำนี่แหละ
โหวตตัวเองด้วย
พี่พีไม่ได้เป็น
มันไส้ว่ะ
พี่พีไม่เอาละค่ะก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามรับชมนะคะ วันนี้เนี่ยสนุกสนานกันอย่างมากเนาะจนเจ้าจนปีจนขุยแล้วทุกคน <laughs> วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ กับ Pow and Mr.pp By freedomculb นะคะ ก็พอดีแบบว่าแบตเตอรี่หนูหมดแล้วแล้วก็จะกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในสัปดาห์ต่อไปก่อนที่พี่เนี่ยจะกลับมาเริ่มต้นชีวิตอีกครั้งอย่างสนุกสนานกันต่อนะคะ กับพี่และเภาและเพื่อนๆชาวดิสค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามด้วยนะคะ กดติดตามด้วย